ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GPPG Gaming กับผมPNot 18K ครับ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ผมเล่นประจำนะครับ แต่วันนี้ที่มาแปลกก็คือรหัสนี้ไม่ใช่รหัสของผมนะครับ หลายคนอาจจะสังเกตเห็นชื่อและพลังนะซึ่งมันหายไปจากรหัสปกติผมเยอะมากครับ เยอะมากเกินครึ่งอ่ะเยอะมากนะครับ ซึ่งรหัสนี้ก็เป็นรหัสของน้องเดฟนั่นเองครับ ผมก็ไปเอาของเขามา ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไปเอาหรอกเขาให้ผมเล่น ให้ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาเล่นนะเขาก็ฝากผมเล่นให้หน่อย น้องเดฟพลังเขามีแค่นี้ไม่ต้องไปตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมรหัสนี้มันพลังน้อยจังเว้ยต้อง75คือรหัสเนี้ย เล่นอยู่ในเซิร์ฟแรกเลยนะครับเซิร์ฟ7เซิร์ฟเดียวกับที่ผมเล่นอยู่ เล่นเซิร์ฟเดียวกับผมแล้วมันไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้ทำไงมันเป็นเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วกิจกรรมแบบใหม่ๆอย่างเช่น ยังตียานบัวร้อนเนี่ยก็ไม่มีให้เขาทำนะไม่มีอะไรเลยกิจกรรมแบบมือใหม่ก็แทบจะไม่มีให้เขาทำมีแค่กิจกรรมเดียวอะที่มันมาให้ก็คือ ทำฟูบุกิครับไอ้ที่ว่าทำพลังทีมมาให้ถึงแล้วจะได้ชิ้นส่วนของฟูบุกิรวมถึงเสื้อโค้ทของฟูบุกิด้วยมันมีแค่อันนั้นอันเดียวนะรหัสเนี้ยที่ทำได้เพราะว่าพอที่ผมมานั่งดูเขาเล่นอะ มันมีแค่ quest เดียวมันมีแค่อันเดียวที่ทำได้ เขาก็เลยไล่พลังยังไม่ทันนะเขามาเล่นในช่วง รหัสของน้องเดฟผมจำไม่ผิดมาเล่นในช่วงประมาณ ลุงแฟรงค์เข้านะครับถ้าจำไม่ผิดไอ้กรอบเนี้ยกรอบรูปเนี้ยประมาณช่วงลุงแฟรงค์เข้าลุงซิลเวอร์แฟรงค์เข้า ซึ่งรหัสนี้ก็ไม่ได้แย่นะพลังน้อยก็ไม่ได้แย่นะเขาอยู่ rank Diamond เลยนะครับ rank Diamond อันดับที่ 3,000 วันนี้คอนเทนต์เราจะมารีวิวก็เป็นคอนเทนต์ของ Metal Bat นะครับ Metal Bat แต่สำหรับคลิปเนี้ยผมการันตีไม่ได้นะแต่ผม confirm ก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ผมจะเป็นการคาดเดาว่ามันน่าจะเข้าเดือนหน้าน่าจะเข้าเดือนหน้า 20% พอ 20% อีก 80 แบบผมยกให้กาโร่ไปเพราะว่ากาโร่มันต่อจากซอมบี้แมนซึ่งซอมบี้แมนเข้าเดือนนี้เดือนหน้าแนวโน้มเป็นกาโร่มากกว่า ส่วน Metal Bat อ่ะจริงๆมันต้องเข้าเป็นอันดับที่3ซึ่งมันผ่านมานานแล้วนะครับผ่านมานานแล้วโอกาสที่จะเข้าเดือนหน้าก็มีแต่มันน้อยเราก็ต้องพูดในความเป็นจริงก่อนเราจะการันตีไม่ได้ แต่เราก็เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อไว้ให้เพื่อนๆชื่นใจว่าเฮ้ยมีกำลังใจว่ามันจะเข้าแล้วเราใกล้จะได้เล่นมันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ skill ของ Metal นะครับ Metal Bat skill ของ Metal Bat นะครับก็จะมีดังนี้นะครับก่อนอื่นเรามาดูค่า status ของ Metal Bat กันก่อนนะครับปึง skill ของ Metal Bat นะครับ อันนี้คือค่า status เพิ่มพื้นฐานนะพื้นฐานของ Metal Bat ซึ่ง status พื้นฐานตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปตาม ค่า status พื้นฐานของรหัสเราก่อนนี่ครับมันก็จะเป็น status พื้นฐานนะครับ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าเมาส์ผมอัดมัน หน้าจอโปรแกรมอัดมันไม่ได้จับเมาส์นะครับมันจับเป็นบางช่วง โอเค เดี๋ยวขอรับอันนี้ก่อน รับให้น้องเขาหน่อย เล่นรหัสเขาแล้วก็รับให้เขาหน่อย โอเค ไม่มีแล้ว โอเคครับ ก็นี่คือ stat พื้นฐานของ Metal Bat นะครับ จากรหัสที่ผมไปแคปมา ซึ่งมันไม่ใช่รหัสของน้องคนนี้ และก็ไม่ใช่รหัสของผมครับ เป็นรหัสเซิร์ฟจีนของเพื่อนผม ผมไปขอแคปมา เพราะว่าผมก็พูดจากคลิปที่แล้วเลย ผมจำรหัสไม่ได้ <laughs> ยังพยายามเข้าอยู่นะ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่ารหัสผ่านมันคืออะไรนะ นึกไม่ออกนะครับ จำได้แต่ข้างบนนะ แต่ข้างล่างผมจำไม่ได้ว่ะ นึกยังไงก็นึกไม่ออกครับ เดี๋ยวไว้นึกออกแล้วค่อยเข้าอีกทีแล้วกัน อันนี้ status พื้นฐานของเขาก็ประมาณนี้นะ ถ้าเขาได้มาเลเวล1นะครับ ถ้าเลเวล1ของรหัสเขาก็จะเป็นเงี้ยครับ เลเวล1กรอบขาวนะครับ ไม่ใช่กรอบสีอื่นนะ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ skill 1ของ Metal Bat นะครับ skill 1มีชื่อว่า Home Run ใช่ไหม Metal Home Run มันก็จะเขียนไว้รายละเอียดของ skill 1ก็เขียนไว้ดังนี้นะครับ Single Target 120 ATK ก็แปลคร่าวๆก็คือโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว และสร้าง damage 120% ของพลังโจมตีนะครับ ประมาณนี้ คือโจมตีรายเดี่ยวนะ เป้าเดียว 1เป้าหลัก คือตอนที่ใช้ skill เนี้ย มันจะสร้าง damage ต่อเป้าหลักก็คือเหมือน skill ธรรมดาทั่วไปครับ ถ้าเรา auto มันก็จะโจมตีตัวที่อยู่ด้านหน้า ถ้าเราไม่ auto เราก็สามารถเลือกตัวตีแถวหน้าได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวบนตัวล่างตัวกลางตัวไหนก็ได้ครับ เลือกตัวใดตัวหนึ่ง ก็จะสร้าง damage ของพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ 120% ไอพลัง ATK เนี่ยผมจะอธิบายแบบเป็นเวอร์ชันภาษาไทยง่ายๆ ก็คือ เราจะเห็นในส่วนนี้นะครับจะขออนุญาตพับจอทักษะ skill นะครับ ไอตรง ATK ตรงนี้หลายคนอาจจะงงนะครับ ถ้าแปลตรงนี้ครับ เราจะให้ดูตรงนี้แล้วกัน ATK มันจะหมายถึงไอตรงจุดตรงนี้ครับ วงเล็บนะครับ เห็นเมาส์ผมใช่ไหม มันจะอยู่ในจุดนี้ครับ วงเล็บจุดตรงนี้ คือ ATK มันจะเพิ่มขึ้นตามการอัปเกรดของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราอัปเกรดเยอะมันก็จะยิ่งบวกเยอะนะครับ แล้วจะทำให้ damage เราค่อนข้างแรงขึ้น ก็คือเอา damage ATK ตรงนี้มาบวกกับ 120% ตรงนี้ แล้วก็เป็นค่า damage ตายตัวที่ตีเข้าไป1ครั้งนะครับ ประมาณนี้ขออธิบายคร่าวๆนะครับ อธิบายคร่าวๆเผื่อบางคนอาจจะ get แล้วและบางคนอาจจะยังไม่ get ถ้ายังไม่ get ก็ไปนั่งทำความเข้าใจเองเลยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงแล้ว ต่อมานะครับ อันนี้ skill 1ใช่ไหม อันนี้ skill 2สิไม่ใช่ skill 1เอ้ย ผมเปิดรูปผิดใช่ไหมเนี่ย โอเค ขออภัย ผมเปิดรูปผิดเมื่อกี้ ถูกแล้ว อันนี้ skill 1นะครับ skill 1 Home Run นะครับ ต่อมามาดูในบรรทัดที่2นะครับ บรรทัดที่2นะครับ Health 10% นะครับ from your max HP ตรงนี้หมายถึงมันจะทำการ heal ตัวเองหลังจากที่โจมตีไปแล้วนะครับ โจมตีเพิ่มโจมตีไปแล้วนะครับ มันจะ heal ตัวเอง 10% จากเลือดสูงสุดของเรานะครับ ทำได้สูงสุด 3 ครั้งต่อ turn ก็คือ3 time per round ตรงนี้นะครับ ก็ทำได้3 turn 3 turn นะครับ แต่บางคนสงสัยว่าไอ้3ครั้งไอ้3ครั้งต่อ turn เนี่ยมันทำยังไง มันโจมตีได้ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ มันจะขึ้นอยู่กับ passive นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดอธิบายทีในตรง passive ต่อมาเราดูใน skill ที่2เลยแล้วกันนะครับ skill ที่2นะครับDragon อะไรวะ ดากอนทัสซินนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะดากอนทัสซินหรือหวดมังกรนั่นเอง มันก็จะเขียนไว้ว่า attack enemy is in a column five I five time 150 ATK นะก็ไปคร่าวๆก็ประมาณว่าจะโจมตีเป้าหมายในแนวตั้งนะครับ คอลัมน์คือแนวตั้งแถวตรงมั้งครับผมเดาไม่ผิดก็คือข้างหน้า 3 ตัวครับ ประมาณนั้น คอลัมน์ 3 ตัวข้างหน้านะฮะ5ครั้งด้วย damage 150% ATK นะครับ ประมาณนั้น และมีโอกาส 50% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะรับ damage ก็คือกระดูกหักสีแดง ไม่ใช่สีเหลืองนะ สีเหลืองนั่นคือ Eternal Injury นะครับ อันนี้คือ Injury อย่างเดียวไม่เกี่ยวกัน เป็นสถานะแบบเหมือนกับใครนะ Super Dark Child นะครับประมาณนั้น Super Dark Child หรือ Zombie Man skill 1นะครับประมาณนั้นก็คือติดกระดูกหักสีแดง หรือแบบของหน้ากากหวานนะครับไอ้ skill นั้นนะ skill ulti เขาอะครับก็จะทำให้ติดกระดูกหักสีแดงเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ ติด2รอบนะครับ มันเขียนไว้ for two turn นะครับ2รอบ turn หรือราววะโอเค turn โอเคนะฮะ2 turn และข้างล่างมันก็อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่าเมื่อใช้ skill ulti ไปแล้ว เราจะติดสถานะรับ <laughs> ไม่ใช่รับ damage ครับสถานะทนทานนะครับ หรือสถานะโล่นั่นเองครับ มันจะเป็นกลางโล่รับ damage นะครับ โล่ดูดซับ damage ดูดซับ10 damage จากเลือดทั้งหมดของเรานะครับ ประมาณนั้นไม่มีอะไร ก็เหมือนกับSuper Dark Child แทบทุกอย่างนะครับ ทั้งตีติดกระดูกหักแล้วก็ได้โล่ต้านทานนะ แต่ Super Dark Child เขาต้องต่อยธรรมดาถึงจะได้โล่ ส่วนกระดูกหักเขาต้องใช้ ulti นะครับ ก็คือจรวด Android โยนขึ้นไปบนฟ้าแล้วลงมาพื้นนะครับ เป็นการ suplex ประมาณหนึ่ง ต่อมาเรามาดูใน skill passive ของ Metal Bat เลยแล้วกันครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็อธิบายแบบรวดเร็ว passive ของ Metal Bat นะครับ ก็ชื่อว่า Fighting Spirit นะครับ แปลไทยผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่า Spirit นักสู้หรือว่าอะไรนะครับ คือถ้าแปลแบบตายตัวตามGoogle Translate มันแปลว่า Spirit ของนักสู้นะที่ผมไปแปลมา ซึ่งมันก็เขียนไว้ประมาณนี้นะครับ คือจะได้รับค่าความเสียหายลดลงตามจำนวน HP ของเราก็คือยิ่ง HP เราเหลือน้อย มันก็จะได้รับ damage น้อยลงตามเช่นกัน ซึ่งทำได้สูงสุด 50% ครับ คือถ้าเลือดต่ำกว่า 50% แล้ว damage ที่เราจะได้รับก็คือจะได้รับแค่ 50% เท่านั้นครับ จะไม่มีเพิ่มกว่านี้แล้ว คือ damage ก็จะไม่ลดลงกว่านี้ คือมันจะตายตัวแค่ 50 แต่เลือดเราก็จะลดลงต่ำกว่า 50 ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น คือมันทำได้แค่สูงสุด 50% ต่อมาในบรรทัดที่ 2 ครับ แถวล่าง ตรง in is your HP is below ใช่ไหม 80% ตรงเนี้ย มันหมายถึงว่าเมื่อเลือดเราต่ำกว่า 80% ของพลังโจมตีอะตัวละครนี้จะเข้าสู่สถานะไล่ตีนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ไล่โจมตีใช่ไหมไล่ล่า สถานะนี้มันจะคล้ายๆกับสถานะเดียวกับที่ Blitzking ทำนะครับ คือเมื่อเราโจมตีตัวที่กระดูกหักอยู่อะ Blitzking ก็จะไล่ตี แต่สำหรับของ Metal Bat ผมรู้สึกว่ามันจะโจมตีตัวที่โจมตีไปแล้วนะครับ ประมาณว่าตัวที่ทำ damage ตัวนั้นอะคือตัวไหนเคลื่อนไหวมันก็จะได้ตีตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้ ใครเคยเจอในศึก Hero X ปีศาจนี่น่าจะเคยเห็นนะที่ว่าเราเคลื่อนไหวตัวไหนปุ๊บไอ้ monster มันจะวิ่งมาตีตัวที่เราเคลื่อนไหวไปล่าสุดนะครับประมาณนั้น ผมก็ขออธิบายคร่าวๆเท่าที่ผมรู้ก่อนแล้วกัน ซึ่งมันจะโจมตีด้วยพลังโจมตี 80% แค่นั้นนะครับ มันจะไม่ได้ทำมากกว่านี้แล้ว ซึ่งมันจะหัวธรรมดาด้วย damage 80% ต่อครั้งนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันตีได้กี่ทีนะไอ้ไล่ตีนี่ หรือว่ามันตีได้ 6 ตัวเลยผมก็ไม่แน่ใจนะ ต้องขออภัยเพราะว่าข้อมูลมันมีแค่นี้นะครับที่ผมได้มา ซึ่งจริงๆข้อมูลเพิ่มเติมใครที่อยากดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ วิธีการเข้าไปดูครับไม่ยากก็นี่เลยสำหรับคนที่เล่นนานแล้วนะครับ แล้วยังไม่รู้นะครับ กดไปที่เนื้อเรื่องครับ มันอยู่ในเนื้อเรื่องครับ แต่มันอยู่บทที่ 16 นะครับ บทที่ 16 ซึ่งตอนนี้รหัสของน้องเดฟนะครับ เขายังอยู่บทที่ 15 ครับ ซึ่ง 15 ยังทำไม่ได้ด้วย เพราะดาวเขาไม่พอนะครับ ซึ่งใครที่ปลดล็อกถึงบทที่ 16 แล้วก็อยากรู้ว่า Metal Knight อ่ะมี skill passive แบบไหนอะไรยังไง แล้วตัวเองดูจากคลิปนี้ไม่เข้าใจก็ไปดูได้จากในภารกิจเนื้อเรื่องนะครับ เข้าไปเลยบทที่ 16 มันจะเป็นรูปของไม่ใช่เมสกาดดิ มันชื่อว่าอะไรนะ หรือผมเรียกชื่อมันถูกแล้ววะ ขออภัยเดี๋ยวผมขอดูชื่อของไอตัวฝั่งศัตรูนิดนึงครับ ฝั่งปีศาจมันชื่อว่าอะไรนะ หรือผมเรียกชื่อมันถูกแล้ววะ เออใช่ถูกแล้วครับเมสกาดมันจะเป็นรูปเมสกาดยืนอยู่นะครับ เราจะชื่อภารกิจว่าภัยพิบัติที่ไม่เคยพบนะครับ เราก็เข้าไปลองเล่นดูได้ มันก็จะมีฮีโร่ให้เราเล่น 3 ตัวที่มันเอามาเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Silver Fang Atomic Samurai แล้วก็ Metal Bat นะครับ 3 ตัวเราก็เข้าไปลองเล่นดู มันก็จะเขียน passive เป็นภาษาไทยเราอ่านนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็แปลเป็นจากภาษาอังกฤษ ก็คือเอาภาษาจีนมาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วภาษาอังกฤษมาแปลไทยอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาอธิบาย passive skill ต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ต่อมาครับเราจะไม่มีอะไรมาก คือเซตอันนี้เป็นเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมของผมเอง เพราะว่ามีคนถามมา ซึ่งถามมาในรหัสหลักผม เขาคอมเมนต์เขาไม่ได้คอมเมนต์นะ เขาพิมพ์เข้ามาในรหัสอะพิมพ์แบบทางช่องทางเพื่อนอะว่าพี่ควรใส่เซตไหนดี อันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงดีนะ เพราะว่าถ้าถามผมอะผมก็คงจะตอบแบบนี้ แต่ถ้าเกิดถามคนอื่นผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยเอาเป็นตัวอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเอาตามความคิดผมเลย ผมคิดว่าเซตที่น่าจะเหมาะไม่ป่าเถื่อนสายฟ้าก็จะเป็นในส่วนของนักโทษแล้วก็ต่อสู้นะครับไม่ใช่นักโทษดิ เออใช่นักโทษต่อสู้แล้วก็มัธยมครับ มีอยู่แค่นี้ครับที่น่าใส่อะเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงน่าใส่นะครับ เอามัธยมก่อนแล้วกัน มัธยมอ่ะ เมื่อติดต้านทานอ่ะ เราจะได้รับ เอา damage 10% อ่ะที่ได้รับอ่ะมาฟื้นฟูให้ตัวเองนะครับ ซึ่งต้องเป็นตอนที่ใช้ ulti เท่านั้นครับ หรือไม่ก็ได้รับโล่จากเพื่อนนะครับ คือมันจะมีคนที่สามารถกางโล่ให้ได้ให้เพื่อนได้ก็จะมีเป็นในส่วนของ ฟูบุกินะครับฟูบุกิ skill 1หรือ ulti ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันจะทำให้คนที่มี HP น้อยที่สุดอะ ได้โล่ต้านทาน แล้วก็ในส่วนของTop Tank Master อันนี้ก็ทำได้นะครับ ulti เขา คือพุ่งชนแล้วมันก็จะมี ulti ให้กับ ฮีโร่ในแถวเดียวกันอะ3ตัวได้โล่ แล้วก็ passive ของ Silver Fang ก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็น่าใส่อยู่เพราะว่า ulti ของMetal Bat อะเขาหวดแล้วได้โล่ครับ เมื่อเขาได้โล่แล้วเขาฟื้นฟูตัวเองเลือดเขาเยอะเขาก็จะไม่ตายแล้วเขาจะอึดโคตรๆเลยเท่าที่ผมคิดนะเขาก็จะอึดโคตรๆเพราะว่าเซิร์ฟจีนมีคนใส่นะครับเซิร์ฟจีนมีคนใส่แต่ ผม แน่ใจว่ามันเป็นเลือดแต่บรรทัดล่างผมอ่านไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไรนะเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่เลือดอะน่าจะเป็นต้านทานไม่ต้านทานก็ได้รับ damage ลดลงอะผมไม่แน่ใจนะเพราะผมอ่านไม่ออก คือผมเห็นเขาใส่นะเขาไว้ตีบอส คือใครเคยเล่นใครเคยเห็นเซิร์ฟจีนผ่านหูผ่านตามานิดนึงจะเห็นว่ามันจะมีโหมดหนึ่งครับโหมดที่ตีกับผู้เฒ่าตะขาบอะผมเห็นเขาเล่นในโหมดนั้นนะครับเขาใส่เซตเนี้ยเล่นของ Metal Bat นะตัวอื่นผมไม่แน่ใจผมจำได้แค่ Metal Bat ตัวเดียว ซึ่งเซตเนี้ยมันเป็นเซตมัธยมแล้วมันก็หน้าตาคล้ายๆกับชุดของ Metal Bat นะครับเดี๋ยวโชว์รูปไปดูเนี่ยเหมือนเลยไหมชุดเซตมัธยมเหมือนชุด Metal Bat เลยผมว่าก็น่าใส่อยู่นะถ้าในความคิดผมแบบว่าใส่เท่ๆนะ แต่ถ้าเกิดเอาต้องการเป็นเพิ่มการโจมตีถ้าเพิ่มการโจมตีผมแนะนำให้ใส่ป่าเถื่อนกับสายฟ้านะเพราะว่าป่าเถื่อนกับสายฟ้ามี passive คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งมันจะเขียนไว้ว่าสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก 30% จะยิงไม่ใช่จะยิงนะจะยิงศัตรูในแนวเดียวกันนะครับ ก็คือ ตีตัวหน้าเข้า30แล้วมันจะสะท้อนถึงตัวหลังด้วยครับประมาณนี้ ซึ่งใครใส่อยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าเซตนี้มันเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับเซตนักรบอันนี้เพิ่มพลังโจมตีตัวเองเนี่ยก็น่าสนใจนะครับแต่ใครที่ไม่ได้เน้นพลังโจมตีมากมายก็ ไม่จำเป็นนะใส่อันบนดีกว่าเพิ่ม30นะครับอันนี้เพิ่มแค่ 10% เองนะฮะ ต่อมานักโทษครับถ้าเราตีติดคีนะครับคือกระตุ้นคีเพิ่มทันที 15% damage ทุกประเภทนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เพราะว่ารหัสหลักผมใส่ให้ฟูบุกิแล้วพอไม่ใช่ฟูบุกิดิใส่ให้กับทัตสึมากินะครับพอทัตสึมากิลง ulti ปุ๊บอะพอมันติดคีอะโห damage อย่างแรงนะครับรวมบางทีก็เยอะมาก เซตอันนี้ก็ดีนะครับทำให้ตัวละครอึดขึ้นนะครับต่อสู้ ก็ได้ค่า HP จากตนเองเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับก็น่าสนใจมาก ก็น่าเอาลองมาใส่ดูนะถือว่าดีเลยดีใช้ได้ โอเคครับมันก็มีแค่นี้นะครับเซตที่ผมจะแนะนำนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีว่ามันจะเข้าช่วงไหนครับแล้วก็ไปรอลุ้นกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับลืมบอกไปครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว แฟลชประกายแสงนะเพราะว่าเผื่อไว้เผื่อในกรณีที่2ตัวนี้ไม่เข้านะครับผมคิดว่ามันอาจจะหักหลังเราแล้วเอา แฟลชประกายแสงเข้านะ ผมก็แค่พูดเล่นๆนะ พูดเล่นๆนะ อย่าเพิ่งลามากกันนะครับ พูดเล่นๆ แฟลชประกายแสง เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวอีกทีนะครับ ว่าทำไมแฟลชประกายแสงคนไทยถึงอยากได้กันเยอะนะฮะ อันนี้ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากครับ ในคอมเมนต์ใน Facebook เห็นเยอะมากครับ อยากได้แฟลชประกายแสงกับโทเฮสเซอร์นะ ผมเห็นเยอะมาก แล้วก็รวมถึงไอตัวลูกตาชื่ออะไรนะ ลูกตาสีชมพูอะที่อยู่ฝั่งปีศาจที่มีคออะอันนั้นเขาก็อยากได้กันเยอะ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ว่ามันดียังไงนะครับ ซึ่งใครที่รอไม่ไหวก็ไปดูของช่องอื่นก่อนก็ได้ครับ เพราะมันมีคนทำไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะไว้ทำตอนที่ผมว่ากันสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย